Merhaba สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำเบอเรกอาหารตุรกีนะคะ ส่วนน้ำราดเนาะทำน้ำราดจะมีนม มีน้ำมัน แล้วก็ไข่นะ ตีผสมให้เข้ากันค่ะ ส่วนไส้จะมีมายองเนสนะ ผักชีของฝรั่งเนาะ แล้วก็ชีสนะคะ ส่วนนี้คือภาชนะที่เราจะเข้าอบนะ ทาน้ำมันพืชให้ครบให้ทั่วนะ แล้วแผ่นแป้งยูคาค่ะ ที่ตุรกีซื้อแบบสำเร็จก็ได้ตามตลาดก็ได้นะคะหนึ่งแผ่นเลยไม่ต้องทำอะไรวางเป็นฐานนะคะ อีกหนึ่งแผ่นแบ่งครึ่งนะคะ พอเราแบ่งครึ่งแล้วก็ฉีกฉีกฉีกนะ แล้วก็วางให้ทั่วนะคะ พอเราวางทั่วแล้วอะวางทั่วแล้วเราก็จะนำไส้นะ ไส้ที่เราผสมไว้แล้วโรยลงไปให้ทั่วนะคะ เราจะทำเป็นสองชั้นเนาะ เพราะเราทำขนาดเล็กเนาะนะ วางให้ทั่วค่ะนะ แต่ว่าสูตรเนี้ยเราจะใช้แผ่นแป้งยูคาแค่สามแผ่นนะ จากนั้นเราก็จะใช้น้ำราดที่เราผสมไว้นะคะ ราดลงไปให้ทั่วนะ ราดลงไปให้ทั่วเลยนะคะ พอราดให้ทั่วแบบนี้นะ เราก็จะมาวางแผ่นแป้งอีกครึ่งหนึ่งฉีก ฉีก ฉีก แล้ววางให้ทั่วนะคะ วางให้ทั่วเลย ถ้าไม่พอเราก็เอาอีกแผ่นหนึ่งนะ เพราะว่ามันใช้ทั้งหมดสามแผ่นเนาะ เอามาฉีกลงให้ทั่วนะ จากนั้นราดน้ำราดค่ะ ราดให้ทั่ว พอราดทั่วแล้วนะคะ เราก็นำไส้อีกส่วนหนึ่งเนาะ รอบสุดท้ายวางลงไปให้ทั่วนะคะ วางเกลี่ยให้ทั่วเนาะ จะใส่ไส้เยอะไส้น้อยก็ตามใจชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใช้แผ่นที่เหลือนะคะ ฉีกลงไปวางลงไปให้ทั่วเนาะนะคะ วางให้ทั่วถึงนะ แล้วก็ราดน้ำราดที่เหลือนะคะ ทั้งหมดลงไปนะ เอาให้ทั่ว เอาให้หมดนะคะ จากนั้นนะ รอบสุดท้ายเลยคือแผ่นที่เป็นฐานค่ะ เราจะพับปิดนะคะ พับปิดนะ แบบนี้เลย ดูตามวิดีโอและทำดูนะ พอพับปิดแล้ว ส่วนด้านบนเราจะใช้ไข่ไก่หนึ่งฟอง ตีผสมนะคะ ตีให้เข้ากันแล้วก็ราดทาให้ทั่ว ทาด้านบนให้ทั่วเลยค่ะ พอเราทาทั่วแล้วเนี่ย เราก็จะโรยเมล็ดนะคะ เมล็ดพวกเอ่อ เมล็ดเนี่ย ตัวนี้เลยที่เราจะให้ชม คือนี่เลยเรียกชื่อไม่ถูกภาษาไทย โรยให้ทั่วนะคะ แล้วก็งานะคะ งาขาวด้วย โรยให้ทั่วเลยค่ะ นะ โรยโรยโรยให้ทั่ว เนี่ย ตัวเนี้ย เราก็จะโรยแบบนี้เลย ใครชอบเยอะชอบน้อยใส่เข้าไปค่ะ นะ จากนั้นนำไปเข้าเตาอบค่ะ อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ รอจนสุกดีนะ จากนั้นก็จะพร้อมรับประทานค่ะ หอมๆกรอบๆอร่อยนุ่มๆโอ้ย เป็นอะไรที่ชอบ คนไทยเราชอบทานด้วยนะ นะ ถ้าทำเองนี่อร่อย ถ้าไปซื้อเองก็มันจะมีร้านอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง แต่ถ้าทำเองได้ไส้เราใส่ได้เต็มเหนียวแบบความต้องการของเราเองเลยนะคะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ใครใครที่แบบยังไม่เคยทำนะคะ ลองไปทำดูนะ เผื่อจะชอบ ลองทำให้สามีและคนในบ้านทานนะคะ สวัสดีค่ะ